สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจรีย์ สวนศิลป์พงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังจอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2566 ความว่า จอมพลคิมจองอึนเลขาธิการพรรคแรงงานเกาหลีประธานกิจการรัฐแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีกรุงเปียงยางในโอกาสวันก่อตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานซึ่งตรงกับวันที่ 9 กันยายน 2566 ความว่า พระท่านนายเอมามาลีรอมานประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถานกรุงดูชานเบในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐทาจิกิสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวทาจิกิสถานมีความผาสุกสงบและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและสาธารณรัฐทาจิกิสถานต่างมีมิตรไมตรีอันดีต่อกันเสมอมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการเสริมสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจการค้าและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาให้กระชับแน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 4 วันนี้เวลา 9:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เป็นวันที่ 4 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยภาคเช้าวันนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 739 คน ส่วนภาคบ่ายเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 2 คน และผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 739 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มุ่งมั่นพัฒนาสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา การผลิตและพัฒนาครู ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น อาทิ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจชุมชน โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และโครงการยกระดับการเรียนรู้โรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็ก อีกทั้งได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียวโลกปี 2564 เป็นอันดับที่ 1 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันดับที่ 4 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ อันดับที่ 27 ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย และอันดับที่ 483 ของมหาวิทยาลัยทั่วโลก ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นสถาบันทางการศึกษาที่มุ่งเน้นการกระจายโอกาสทางการศึกษาเสริมสร้างความเข้มแข็งตามศาสตร์พระราชา ผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางสังคมและทักษะเชิงสมรรถนะ มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อชาติบ้านเมือง เน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอาทิ โครงการพัฒนานักศึกษาครูให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ และเตรียมพร้อมสู่วัยเกษียณ รวมถึงโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสภาพแวดล้อม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเจิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 12/1 ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานธนพัฒน์เหมณีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่กองร้อยทหารพราน 4808 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุเหยียบกับระเบิดขณะออกปฏิบัติการลาดตระเวนพื้นที่ในเขตรับผิดชอบด้วยการเดินเท้าณบริเวณบ้านสากอหมู่ที่ 4 ตำบลสากอ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2566 ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานธนพัฒน์เป็นล้นพ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรมต้นแบบโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาจังหวัดยโสธร ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรมต้นแบบ โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมระบบการให้บริการของโรงพยาบาลอาคารผู้ป่วยในตึกผู้ป่วยศัลยกรรมระบบการบริการเวชศาสตร์ฟื้นฟูและตึกผู้ป่วยหนัก ICU จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนการดำเนินงานโรงพยาบาลคุณธรรมพร้อมได้มอบเกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์แก่มูลนิธิมอบใบประกาศเชิดชูเกียรติผู้เกษียณราชการและมอบเกียรติบัตรบุคคลคุณธรรม พร้อมกันนี้ได้บรรยายพิเศษหัวข้อโรงพยาบาลแห่งความสุขและร่วมเป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาโรงพยาบาลคุณธรรม สำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 120 เตียงก่อสร้างเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2520 โดยเป็นหนึ่งใน 21 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อพุทธศักราช 2515 และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานชื่อว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2522 โดยทรงมุ่งหวังให้ประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลด้วยความเอาใจใส่ที่ดีและให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึงเสมอหน้ากันกับทรงรับเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงชื่นชมในการผสานความร่วมมือแก้ไขปัญหายาเสพติดตามรอยพระราชปณิธานแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่องในสารคดีเฉลิมพระเกียรติใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนร่วมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็นติดตามได้จากคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชฤทัยมั่นที่จะสืบสานแนวพระราชดำริกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อเป็นทุนตั้งต้นแห่งคุณความดีขยายต่อไปในหมู่บ้านชุมชนเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนไทยตลอดไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
เสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารชาเลนเจอร์ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพคเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.กระทรวงยุติธรรมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดพิธีรับมอบเงินพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่เลขาธิการปปส.เมื่อปี 2546 ด้วยทรงห่วงใยปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าวสมทบกับงบประมาณแผ่นดินจัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจรวมศรัทธาผสานความสามัคคีให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนเอง โดยในครั้งนี้ปีพุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงเป็นศูนย์รวมจิตใจและพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชนเพิ่มขึ้นในปีนี้จำนวน 1,053 แห่งรวมทั้งสิ้น 27,560 แห่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านชุมชนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจและเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการพัฒนาและต่อยอดเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสชื่นชมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ชุมชนต้องมีความมั่นคงและเข้มแข็งและดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันความว่า
การจะแก้ปัญหานี้ ได้อย่างยั่งยืน ต้องสร้างชุมชน ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง ให้สมาชิกในชุมชน มีความเข้าใจเรื่องยาเสพติด มีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหา ตลอดจนมีความเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน พร้อมที่จะช่วยดูแล ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มใจ ข้าพเจ้าจึงมีความชื่นชม ที่โครงการทุน แม่ของแผ่นดิน ได้รับ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งของชุมชน มาโดยตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน และสมาชิกในชุมชนทุกคน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนองพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข
เหนืออื่นใด พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจากการพัฒนาพื้นที่บนดอยสูงได้พลิกฟื้นไร่ฝิ่นกลายเป็นพืชเศรษฐกิจนานาชนิดได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อยังประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรให้สืบเนื่องไปไม่สิ้นสุด ดังปรากฏภาพความสำเร็จพระราชกรณียกิจผ่านนิทรรศการต่างๆซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดรวมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็น
พระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินฝันถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อให้หมู่บ้านชุมชนนำไปใช้ในการพัฒนาความสุขความเจริญให้กับหมู่บ้านชุมชนพร้อมกับดูแลลูกหลานให้ปลอดภัยจากยาเสพติด
เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งจังหวัดทั้งประเทศขอแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านโดยการนำพระปณิธานของพระองค์ท่านที่ท่านมีความประสงค์จะให้หมู่บ้านให้เยาวชนปลอดภัยจากยาเสพติด
ถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่า2 ทศวรรษจากพระราชทรัพย์พระราชทานจะตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินสื่อถึงความห่วงใยที่แม่ของแผ่นดินมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดมาและมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นดั่งพลังของแผ่นดินรวมศรัทธาสืบสานพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดินสร้างประโยชน์สุขประชาร่มเย็นสืบไป
พระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาเพื่อทรงดูแลทุกสุขของปวงสกนิกรชาวไทยให้มีความมั่นคงในอาชีพและความเป็นอยู่ที่ดีใต้ร่มพระบารมีอย่างยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะช่วงนี้ดิฉันปาจรีย์ สวนสินพงศ์พร้อมทีมงานขอขอบพระคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ